ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับ nine colored deer ตัวละครสาวสุดสวย สาย support ตัวใหม่ล่าสุดจากเกม Arknights เธอเป็นใคร มีประวัติความเป็นมายังไง เราไปหาคำตอบกันในคลิปนี้กันครับสำหรับตัวละคร nine colored deer นะครับ เป็นตัวละครที่ได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบตัวละครเนี่ย มาจากนิทานพุทธชาดกเรื่องกวางเก้าสี ซึ่งนิทานพุทธชาดกนั้นเป็นนิทานเกี่ยวกับอดีตชาตินะครับของพระพุทธเจ้า โดยนิทานประเภทนี้เนี่ยเป็นนิทานที่มีคติสอนใจเกี่ยวกับบาปบุญคุณโทษต่างๆ โดยมีการค้นพบนะครับภาพจิตรกรรมฝาผนังครั้งแรกที่วัดถ้ำโมเกา ซึ่งตั้งอยู่นะครับท่ามกลางทะเลทรายในตุนหวงประเทศจีน ซึ่งลักษณะของกวางเก้าสีนะครับ เป็นกวางที่มีสีขาวบริสุทธิ์ แต่จะมีจุดแต้มคล้ายพระจันทร์เสี้ยวอยู่บนลำตัวด้วยกันหลากหลายสี ซึ่งนิทานเรื่องนี้นะครับ ได้นำมาทำเป็นแอนิเมชันด้วย โดยบริษัทเซี่ยงไฮ้ไฟอาร์ตฟิล์มสตูดิโอ ซึ่งมีความยาวด้วยกัน 25 นาที โดยเรื่องราวนะครับ เล่าถึงเทพกวางตัวหนึ่งซึ่งอยู่ในป่า ยามใดนะครับที่นักเดินทางและพ่อค้า ต่างหลงทางท่ามกลางพายุหิมะ เธอก็มักจะปรากฏตัวออกมาช่วยเหลือนำทางเหล่านักเดินทางเหล่านี้เสมอ อีกทั้งเธอยังคอยช่วยเหลือเหล่าสัตว์ป่าน้อยใหญ่อยู่เสมอ แต่แล้ววันหนึ่งก็ได้มีพ่อค้ามาเก็บสมุนไพรในป่า และได้พลาดท่าตกลงไปในน้ำ ขณะที่เขากำลังจะจมน้ำ กวางเก้าสีก็ได้มาช่วยเขานะครับขึ้นมาจากน้ำ พ่อค้านั้นได้บอกกวางว่าขอบคุณท่านมากที่ช่วยชีวิตข้า เพื่อเป็นการตอบแทนนั้น ข้าจะขอเป็นข้าลองกีบท่านทุกชาติไป กวางเก้าสีได้ยินดังนั้นนะครับ จึงตอบกลับไปว่า ไม่ต้องหรอกท่าน ชีวิตของท่านนั้นมีค่า ขอเพียงท่านไม่บอกใครเรื่องของข้าก็พอแล้ว พ่อค้าได้ยินดังนั้นก็ตอบตกลงนะครับ แล้วก็ออกจากป่าไป แต่แล้วในคืนหนึ่งนะครับ พระมเหสีของกษัตริย์ฝันถึงกวางเก้าสี และอยากได้หนังมาทำเสื้อ จึงได้ให้เหล่าทหารเนี่ยออกประกาศตามหากวางเก้าสี พ่อค้าที่กวางเก้าสีเคยช่วยนั้น เมื่อเห็นประกาศด้วยความโลภจึงเข้าเฝ้าและบอกว่าตนเคยพบกวางเก้าสี ข้าจะนำพวกท่านไปหามันเอง โดยถ้าฉบับแอนิเมชันนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าพ่อค้าคนนี้เนี่ยตัวจะเปลี่ยนเป็นสีดำและมีแมลงวันมาตอม ซึ่งเป็นการอนุมานถึงความน่ารังเกียจนะครับ ความโสมมเน่าเฟะ เมื่อพ่อค้าคนนี้เนี่ยกำลังคิดจะขายกวางเก้าสีซึ่งเคยมีบุญคุณกับเขานั่นเอง จากนั้นกษัตริย์ก็ได้นำทหารนะครับออกไปล่ากวางเก้าสี โดยมีพ่อค้าคนนี้เนี่ยรับอาสาที่จะไปล่อกวางเก้าสีออกมา โดยแกล้งทำเป็นจะจมน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อกวางเก้าสีได้ยินเสียงร้องดังนั้นแล้ว จึงรีบวิ่งมาช่วยนะครับ เมื่อทหารที่ซุ่มอยู่เนี่ยเห็นกวางเก้าสี จึงระดมกันยิงธนูใส่ เมื่อกวางเก้าสีเห็นดังนั้นแล้วนะครับ จึงแสดงอภินิหารเปิดโล่กัน damage ขึ้น เมื่อทหารเห็นดังนั้นแล้วก็อึ้งกิมกี่นะครับ ทำอะไรกันไม่ถูก กวางเก้าสีจึงประกาศว่า ข้าคือเทพเจ้าแห่งป่านี้ ข้าได้เคยช่วยเหลือผู้ชายคนนั้นเอาไว้ แต่เขากลับไม่รักษาคำพูด ตอบแทนข้าด้วยสิ่งนี้ มันเกินกว่าที่สวรรค์หรือนรกจะให้อภัยเขาได้ หลังจากที่กวางเก้าสีพูดจบนะครับ พ่อค้าคนนั้นก็ได้พลัดตกลงไปในน้ำอีกรอบ แต่ครั้งนี้นะครับ ไม่มีใครช่วยเหลือเขาอีกต่อไป และเขาก็จมน้ำในที่สุด หลังจากนั้นนะครับ กวางเก้าสีก็ได้บินลับขอบฟ้าหายไปในที่สุด จบไปแล้วนะครับกับประวัติน้อง Nine Colored Deer โดยตัวละครน้องนะครับเป็นตัวที่รับฟรีนะครับ จากกิจกรรม Clearless Event ใครอยากได้น้องนะก็ไม่ต้องเปิดกาชาให้เกลือจับกันนะ แค่ล็อกอินทำกิจกรรมเนี่ยก็ได้น้องมาครอบครองกันแล้ว ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ